สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเก็บส้มเก็บเห็ดชิมพิซซ่าเตาถ่านที่ Fruits Park สวนผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชิซูโอกะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะคะสาวแซ่บก็มาถึงแล้วนะคะ Fruit Park ของเมืองฮามามัตสึค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง นี่นะคะเราก็จะนั่งรถไฟไปเก็บผลไม้กันนะคะ รถไฟมีชื่อว่าชูชูเทรนนะคะ อันนี้คนขับรถไฟนะคะ รถไฟไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงสวนส้มแล้วนะคะ ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนิดนึงค่ะ
นี่นะคะ อุปกรณ์เก็บส้มนะคะ
枝先ですね、なるべく、あの、さ、さ、外回りの方で、外回りになってる枝で、垂れ下がってる枝についてるもの。
อันนี้ก็เป็นสวนส้มนะคะ เป็นต้นส้มที่สวนอยู่ที่ฮามามัตสึนะคะ ตอนนี้เกษตรกรเขาก็กำลังแนะนำเราอยู่นะว่าจะหยิบลูกไหนดี
この辺りとかで大丈夫だと思うんですけど、ええ、まあ、あの、一遍切っていただいて、もう一遍二度切りしていただく感じで、まあ、あの、この辺でしたら、
いい感じです。
まあ、だ大丈夫だと思います。
นี่นะคะ เราก็เลือกลูกนี้แล้ว
どこか、まあ、
อืม
こう、
ได้แล้วหนึ่งลูก
こう、
ので。
จะตัดแล้วนะคะ ลูกนี้นะ ตัดยังไง ก็โมอิไก่ เย่ นี่นะคะ ส้มที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าอาโอชิมามิกังนะคะ แล้วก็เกษตรกรบอกว่าส้มเนี่ย เขาจะมีลูกแหงนขึ้นนะคะ ก็คือแบบนี้เนาะ
なるべく
กับลูกที่ทิ้งตัวลงแบบนี้นะ เขาบอกว่าลูกที่ทิ้งตัวลงเนี่ยจะอร่อยกว่าลูกที่แหงนขึ้นนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่อร่อยกว่าสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ นี่ให้คุณโทชิตัดให้ดู
こい。
เราต้องตัดสองครั้ง
ใช่
ปกติเราจะแกะกินที่นี่ไม่ได้ก็คือต้องเอากลับบ้านเนาะ
いや、美味しいですよ。いや、全然美味しいですけど。
อันนี้คุณโทชิชิมให้ดู อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย
<laughs> ไม่มีเม็ดนะคะ ทะเนวะไนเดสเนะ
はい。
อืม
ないない。
ค่ะไม่มี
あ、全然美味しいです。
เขาบอกว่าอร่อยมากค่ะ
うん。
川、川がちょうどいいですね。
นี่นะคะสำหรับสวนส้มที่นี่นะ เขาจะไม่ใช่เป็นแบบทาเบโฮไดก็คือเป็นบุฟเฟ่นะคะก็คือ
ちらで見てみます。大丈夫です。
เราเก็บเท่าไหร่เขาก็จะคิดตามน้ำหนักนะคะ โดย หนึ่งร้อย กรัมอยู่ที่ สี่สิบ เยนนะ
少し歩いていただくのにいただく。うん。
หนึ่ง กิโลก็ สี่ร้อย เยนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะซื้อกลับบ้านกัน มาเก็บสดๆ แล้วก็เอากลับบ้านนะคะ
今。
ส่วนนี้แบบใหญ่มากเลยนะคะ มีผลไม้มากกว่า สิบ ชนิดนะ ก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลว่ามีอะไรนะคะ แต่ที่ฮอตฮิตก็คงจะเป็นสตรอเบอรี่นะ เอ่อ แอปเปิล ลูกพีชนะคะ แล้วก็สาลี่ องุ่น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามาช่วงไหนเนาะ อย่างช่วงนี้มาก็ส้มออกผลพอดีนะคะ ก็มาเก็บส้มกัน เนี่ยเขาก็จะมีเขียน อิจิโกะก็คือสตรอเบอรี่นะคะ นี่อย่างอันนี้ก็คือแอปเปิลนะ เป็นสวนที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่ ที่นี่เขาก็มี activity หลากหลายนะคะ มีบาร์บีคิวโจด้วยก็คือเป็น ที่ย่างบาร์บีคิวนะ
そうですね。えっと、ちょうど入り口がここ
はいはいはい。
で、橋を渡って、ここから choo choo train に乗って、
はい。あ、ああ、
ここがみかん園ですよね。
なるほど。
で、えっと、梨園、りんご園、柿園と来て、今ちょうどここのところ。
はいはいはい。なるほど。
はい。
อืม กว้างมากจริง ช่วงที่สาวแซ่บมานะคะ เป็นช่วงที่เห็ดหูหนูเนี่ยเขาออกผลนะ ก็เลยมี
してみますか？
การเก็บเห็ดหูหนูแปลกมาก อันนี้
立ったままでこちらの袋に入れていただいて。
อันนี้ไม่ใช่เห็ดหูหนูนะคะ แต่นี่เห็ดหูหนูอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ได้ประสบการณ์ใหม่นะคะ เป็นการเก็บเห็ดหูหนูในฟาร์มนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ ดึงมาเลยนะคะ นี่ดึงมาแล้ว นี่นะคะ เห็ดหูหนู แล้วเราก็ใส่ถุงไว้นะคะ ผลิต อุ๊ย ใหญ่มาก ไม่น่ากินเลย
ยากไหมครับ
ง่ายมาก เหมือนหู もう一本です。
うん。
ไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ เวลากลางคืนนะคะ เขาก็จะมี light up ตรงนี้นะ เป็นไฮไลท์ช่วงคริสต์มาสนะคะ ในสวนผลไม้นะคะ ที่เราเก็บเนาะ เขาก็มีโซนพิซซ่าด้วยนะ อันนี้แบบเป็นเตาถ่านนะ ก็สร้างสีสันดีงาม ก็เป็นฟืนนะคะ หรือว่าในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามากิ นี่พิซซ่าเขาก็จะมีหลากหลายหน้านะ มีทั้งซอสเซจ ชีส หลากหลายชีส แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ถาดหนึ่งก็เริ่มต้นที่ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย นะคะ นอกจากนี้เขายังมีโรงกลั่นไวน์ด้วยนะ ก็เป็นไวนารีที่อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารนะคะ อันนี้บรรยากาศ ก็มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นี่นะคะ ใกล้ชิดกับเชฟ
じゃあ、大丈夫です。はい、お願いします。
โอ้ เชฟกำลังเอาพิซซ่าเข้าเตาถ่านนะคะ何分くらいですか？
うーんと、さんぷん弱ぐらいですかね。
โอ
うん。
้
いっぷんはんぐらいでこっちの左側がブーッと上がってくるんで、そしたら、くるっと
อ่า
反転させて逆側も焼く感じになります。まあ、大体さんぷん弱ぐらいでやる。
ใช้เวลาในการอบนะคะ สามนาทีจะเห็นว่าพิซซ่าค่อยๆบวมนะคะ ทางด้านนี้ เดี๋ยวเขาจะกลับด้านอีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะพิซซ่าชีสมาแล้ว ล้างมือแล้ว
これあのゴルゴンゾーラって言ってあのカビのチーズが。
จะกินแล้วนะคะ พิซซ่าชีสเยิ้มๆ น้ำมันหยดเลย นี่ อืม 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 อร่อยมาก หอม สุดยอด สุดยอด อันนี้พิซซ่ามาการิต้านะคะ มี tomato กับชีส แล้วก็ basil อืม อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าซาลามี่กับ Italian sausage นะคะ ที่ร้านอาหารนะคะ เขาก็มี dessert ด้วยนะ เนี้ยสี่ถ้วยสามร้อยเยนนะคะ ก็มีหลากหลายรสชาติเลย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ